มาอังกฤษเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ ที่พักแพงมากจริงเหรอ ค่ากินแพงหรือเปล่า ค่าเดินทางที่ลอนดอนแพงไหม ขอวีซ่ายากไหม สวัสดีทุกคนนะครับ เห็นหลายคน request มาว่าแบบนายทีมอยากรู้จังเลยว่าแบบมาอังกฤษเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่
ต้องมี budget ขนาดไหน ต้องมีเงินมากน้อยแค่ไหนถึงจะมาอังกฤษได้
วันนี้ผมก็เลยจะมาเปิดค่าใช้จ่ายทั้งหมดโดยประมาณแล้วกันว่าการมาอังกฤษเนี่ยมันใช้เงินเท่าไหร่ ใช้เงินเป็นแสนจริงเปล่า เริ่มที่ค่าเครื่องบินก่อนเลยนะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณสายการบิน Scoot Airlines นะครับที่สนับสนุนให้เราเดินทางมาอังกฤษฟรี แต่ช่วงนี้ผมมามันก็มีโปรโมชั่นเหมือนกัน ซึ่งโปรโมชั่นนี้ราคาถูกมากคร่าวๆนะ เส้นทางกรุงเทพลอนดอน สนามบินแกตวิกเป็นแบบ Scoot Plus ราคาแค่ 9,900 บาท ต้องบอกว่า Scoot Plus เนี่ยมันจะใหญ่กว่า Scoot Economy ใช่ไหม Scoot Plus มันก็คล้ายๆแบบเหมือน First Class แหละ แล้วตอนที่นั่งมาก็แบบเขาเพิ่งเปิด route ใหม่กรุงเทพลอนดอนแกตวิกก็เลยนั่งมาแบบคนยังไม่ค่อยแน่นมาก ซึ่งอนาคตไม่รู้ว่า Scoot เขาจะทำโปรโมชั่นนี้อีกหรือเปล่านะครับ คอยติดตามโปรโมชั่นจาก Scoot แล้วกัน ซึ่งตอนที่ผมนั่ง Scoot ตอนนั้นนะครับ สบายมากยืดขากว้าง
นี่เดี๋ยวให้ดูว่าสบายมากนั่งแล้วแบบเขย่าขาได้เลยอะ สบายจริง นั่งสกูตเถอะ ราคาถูก low cost แต่สบายสบาย
มีอาหารให้
มาแล้วครับ Mom's Fried Rice
ข้าวผัดแม่
นี่ อยากหลับสบายต้อง Red Wine Free Complimentary บินกับสกูตนะครับ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ Cookies นี่อ่ะ
ไปไปกินข้าวอ่ะ
มี Wi-Fi ให้เล่นด้วยนะเว้ย แต่ว่าคือเน็ตมันก็อาจจะแบบไม่ได้แบบสะดวกสบายขนาดนั้น เล่นได้แค่แบบ 30 เมกแต่ถ้าเกิดว่าอยากเล่นเพิ่มก็ต้องเสียเงิน
มี Wi-Fi ด้วยนะครับ นี่อยู่บน flight Stay connected มี Wi-Fi ด้วยว่ะ ไม่ธรรมดานะเนี่ยเดี๋ยวนี้
แล้วทุกอย่างก็แบบสมมุติเราจะสั่งอาหารแล้วก็สั่งผ่านมือถือได้เลย แล้วก็จ่ายผ่านบัตรเครดิตอะไรเงี้ยก็สะดวกสบายดีครับ ขอบคุณ Scoot Airlines ด้วยนะครับเอาพูดถึงเรื่องแอร์หน่อยแอร์น่ารักมาก เอาจริงนะ ตอนแรกผมก็รู้นะว่าสายการบินเนี่ย Scoot เนี่ยเขามาจากสิงคโปร์ใช่ไหมดังนั้นแอร์เขาก็จะเป็นแบบพนักงานแอร์ flight attendant เขาก็จะเป็น Singaporean อะไรเงี้ยซึ่งภาษาอังกฤษดีมากสื่อสารง่ายมาก ฟังง่ายน่ารัก service mind ดีมากชอบมากครับจริงๆ ถ้าเป็นสายการบินทั่วไปเนี่ยถ้ามาจากไทยมาอังกฤษเนี่ยคุณเตรียมเงินไว้ได้เลยนะ round trip 2-3 หมื่นได้เลยผมว่านะช่วงนี้ราคาแพงมาก แต่สายการบิน Scoot ก็คือเป็น low cost airline ที่ราคายังไม่แพงราคาย่อมเยาแล้วก็ผมว่าเขาเพิ่งเปิด route ด้วยนะ ถ้าเกิดใครอยากนั่งสบายๆก็ลองพิจารณา Scoot ดูได้นะครับ ที่พักแพงมากจริงเหรอ ต้องบอกเลยว่าจริง ใครมาอังกฤษนะ เตรียม budget สำหรับที่พักไว้เยอะๆได้เลยบอกเลยว่าที่อังกฤษที่พักแพงขอโทษนะแพงชิบหายแพงมากแพงโคตรด้วยความที่มันเป็นหมู่เกาะอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าใครอยากอยู่กลางเมืองลอนดอนเลยเนี่ยมึงเตรียมเงินไว้ได้เลย คืนนึงแบบ 4,000 5,000 กลางเมืองเลยนะโซน 1 โซน 2 อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดใครอยากอยู่แบบ low budget มาหน่อยนึงแบบอยากประหยัดอะอยากแบบจ่ายได้แค่คืนนึง2-3 พันโคตรแพงนะเว้ยถ้าจ่ายแบบ2-3 พันในกรุงเทพนี่ถูกมากนะแล้วแบบได้ห้องดีเลยอะแต่ว่าถ้าเป็นลอนดอนนี่ผมว่าไม่ได้ 2-3 พันนี่ผมว่าอยู่แบบโซน 3 โซน 4 ได้ห้องที่แบบอาจจะไม่ได้มีห้องน้ำส่วนตัวอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าใครอยู่โซนไกลๆอ่ะผมว่านั่งรถไฟมาก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะคือ London อ่ะมันมีข้อดีตรงที่ว่ารถไฟมันเขาเรียกว่า everything is accessible คือแบบมันเชื่อมถึงกันหมดเลย
คุณอยู่โซน 3 โซน 4 โซน 5 โซน 6 อย่างเงี้ย
คุณสามารถนั่งรถไฟครึ่งชั่วโมงเข้าเมืองได้เลยเหมือนมาลงแบบกลางเมืองใจกลางเมืองของ London
มาดูบิ๊กเบนมาดูลอนดอนไอมาดูเมืองสวยๆ
ดังนั้นมันไม่จำเป็นต้องใช้ budget ลงไปแล้วไปนอนกลางเมืองเพราะว่ากลางเมืองจริงๆที่มันแคบมากนะห้องน้ำก็แชร์ที่นอนเล็กหมดถ้ากลางเมืองนะแต่ถ้าเกิดใครอยากอยู่แบบกว้างๆหน่อยผมว่าไปนอนข้างนอกแล้วก็ซื้อตั๋วรถไฟยิงเข้ามาถ้าอยากมาเที่ยวในเมืองอะไรอย่างเงี้ย ค่าเดินทางที่ London แพงไหมผมขอตีราคาเป็นราคาต่อสัปดาห์เลยแล้วกันพอดีว่าที่ London เวลาเราไปไหนมาไหนอ่ะส่วนใหญ่เขาจะใช้บัตรนี้บัตร Oyster ถูกป่ะก็คือบัตรที่เราสามารถเดินทางรถไฟได้ทั่ว London แต่ว่าบัตรมันก็จะมีโซนของมันอย่างผมซื้อบัตรมาที่ราคาต่อสัปดาห์นะประมาณ50ปอนด์50ปอนด์ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,200 บาทต่อ 7 วันนะครับคุณสามารถเดินทางไปไหนก็ได้ในโซน 1 ถึงโซน 3 กี่รอบก็ได้
ผ่านรถไฟผ่าน tube ทั้ง Underground ทั้ง Overground ทั้งรถไฟทั้งอะไรเงี้ย
ได้หมดเลยในโซน1โซน3ถูกมากนะถ้าเกิดว่าใครแบบมาแล้วแบบอยากจะเก็บในเมืองกลางเมืองจริงจะ
ไปบิ๊กเบนอยากจะไปลอนดอนไออยากจะไป museum อยากจะไปนอตติงฮิลอยากจะไปไฮปาร์คอยากจะไปดูเส้นพิคคาเดลี่อยากจะไปโคเวนการ์เด้น
คุณไปได้หมดเลยครบมากดังนั้นซื้อแบบ weekly ไปเลยดีกว่า
เพราะว่าต้องหลงอยู่แล้ว
พูดนิดนึงเรื่องใครมา London ครั้งแรกอ่ะคุณทำใจเรื่องหลงรถไฟได้เลยนะมันใช้เวลาประมาณ 2-3 วันกว่าจะรู้สึกว่าแบบอ๋อเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าแบบ
ตารางเวลารถไฟยังไงสายทั้ง North ทั้ง East สายสีอะไร Circle Line Piccadilly Line Victoria Line
มันมีสายรถไฟเยอะมากแล้วสมมติมันมาตอนเนี้ยกับอีก1นาทีที่ถัดมาเนี่ยมันคนละสายกันเลยมันคนละสีกันเลยแล้วมันอาจจะไปคนละรูทกันเลยก็ได้ดังนั้นใครมาที่เนี่ยส่วนใหญ่ผมว่ามีโอกาสหลงสูงก็เผื่อเวลานิดนึงดังนั้นการใช้บัตรแบบรายสัปดาห์เนี่ยผมว่าคุ้มเพราะผมเชื่อว่าคุณหลงเพราะผมก็ลงมาแล้ว เมื่อกี้รถไฟไปแล้วใช่ไหมถ้าอยากจะขึ้นรถบัสนะครับรถแดงๆอ่ะใน London รถแดงๆที่แบบสวยๆอ่ะวิ่งรอบเมืองอ่ะเดี๋ยวผมเคยขึ้นอยู่ประมาณ2ปอนด์กว่าๆเองอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้แพงนะแต่ส่วนใหญ่รถไฟมันครอบคลุมอยู่แล้วอ่ะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะลองนั่งรถบัส London ก็ลองดูได้ครับแต่มันต้องจ่ายบัตรเครดิตนะส่วนใหญ่เตรียมบัตรเครดิตด้วยนะครับเพราะว่าเวลาขึ้นจริงนะแบบสมมติคนต่อขึ้นกันเยอะๆนะโอ้โหแม่งคือทุกคนรออยู่แล้วแบบเราจ่ายเงินสดส่วนใหญ่มันไม่ค่อยรับเงินสดแล้วไงรถบัสอ่ะ2ปอนด์กว่าตีเป็นเงินไทยก็เกือบ100นึงนะครับถามว่าเป็นเงินไทยแพงไหมมันก็แพงอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ที่นี่แบบแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก็จะรู้เองว่ามันไม่ได้แพงมากถ้าเกิดว่านั่งรถแท็กซี่อ่ะโดยเฉลี่ยที่ผมเสียเงินกับแท็กซี่ไปก็ประมาณ 5-20 ปอนด์อ่ะ200ถึง 1,000 บาทสำหรับค่าแท็กซี่ลืมบอกไปว่าที่ London ส่วนใหญ่ใช้ Uber นะครับใครจะมา London แล้วแบบจะมาเรียกรถอ่ะโหลดแอป Uber ไว้ได้เลยผูกกับบัตรเครดิตให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ลองเรียกดูพูดถึงเรื่องแท็กซี่เรื่อง Uber ที่นี่แม่งแท็กซี่ขับรถเบนซ์นะเว้ยเดี๋ยวแปะรูปให้ดูโคตรเท่ขับรถเบนซ์อ่ะบ้านเราคนรวยขับรถเบนซ์ด้วยที่นี่แท็กซี่ขับรถเบนซ์ ค่ากินแพงหรือเปล่า อันเนี้ยมันอยู่ที่คุณทำอาหารเป็นหรือเปล่า คุณมีครัวหรือไม่ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีครัวเลยทำอาหารไม่เป็นเลย แล้วกินนอกบ้านอย่างเดียว สมมุตินะครับ โดยเฉลี่ยมื้อละ 10 ปอนด์ เช้ากลางวันเย็น 30 ปอนด์ คิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,320 บาทต่อ 1 วัน อันนี้คือแบบบวกลบนิดหน่อยนะครับ ตีว่ามื้อละ 10 ปอนด์ ถ้าเกิดคุณแบบกินแบบชิลๆเลยนะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก 1,300 บาท feeling มันก็จะเหมือนเวลาเราเข้าเมืองเข้าสยาม มันก็จะเหมือนเรากินอยู่ที่สยามทุกวัน มันก็แพงแหละโหมันแพงมากนะ ถ้าเกิดว่าแบบคุณกินข้างนอกตลอดอะถ้าเกิดคุณมาแบบ 2 อาทิตย์เดือนนึงเลยคุณไป Asian market เลย ไปซื้อ
ข้าวไปซื้ออาหารไปซื้อวัตถุดิบอย่างเงี้ย
แล้วก็มาทำที่บ้าน ซึ่งจะถูกกว่าเดิมเยอะมาก ถ้าเกิดคุณไปซื้อวัตถุดิบมาทำเองนะ โดยเฉลี่ยนะ ตกแค่ 15 ปอนด์ต่อวันเอง ซึ่งถูกมาก ถ้า 600 กว่าบาทต่อวันเนี่ยตีว่ามื้อนึงประมาณ 200 บาทนะเว้ย ไม่แพงเราที่ London นี่ไม่แพงนะ มื้อนึง 200 กว่าบาท ดังนั้นมันอยู่ที่คุณครับว่าคุณยอมทำอาหารไหมก็เกิดคุณยอมราคาถูกแน่นอน แต่ว่าต้องไปซื้อวัตถุดิบนะ แต่ถ้าเกิดกินข้างนอกตลอดเวลาโอ้อันนี้โคตรแพง เตรียมเงินไว้เลย ล้มละลายชัวร์เออเฮ้ยแต่ว่าข้าวที่นี่มันแพงใช่ไหมแต่พวกเบียร์พวกไวน์พวก cider ถูกเว้ย เบียร์วันก่อนไปกินผับไปกินบาร์เบียร์แก้วเบอร์เริ่มแบบ2 ปอนด์ตีเป็นเงินไทย 80 กว่าบาทถูกมากแต่ข้าวแพงนะ ขอวีซ่ายากไหมโอ้โหคำถามนี้ดีมากหลายคนไม่เคยมาอังกฤษไงประเทศผู้ดีเลยไม่รู้ว่าแบบเอ๊ะมันยากเหมือนที่อเมริกาหรือเปล่าผมว่าง่ายกว่าอเมริกาฟันธงเลย
ขอแค่คุณมีเอกสารพร้อมยืนยันแหล่งที่อยู่อย่างชัดเจนยืนยันว่าจะกลับประเทศไทยไม่ได้โดดวีซ่า
ผมว่ามาได้แล้ววีซ่าท่องเที่ยวที่นี่ใจดีด้วยให้180 วันแล้วขอวีซ่ามาอังกฤษเนี่ย
ไม่ต้องจองตั๋วเครื่องบินก่อนไม่ต้องจองที่พักก่อนนะครับ
ทำวีซ่าก่อนได้เลยซึ่งดีมากนะถ้าเป็นอเมริกาผมว่าน่าจะทำไม่ได้นะอเมริกาเหมือนกับว่า
ต้องจองตั๋วเครื่องบินเลยว่าไปวันไหนกลับวันไหนพักที่อะไร
คือมันต้องชัดเจนมากซึ่งเข้มมากแต่กับอังกฤษผมว่ามันจะผ่อนคลายกว่า strict น้อยกว่าซึ่งดีสำหรับนักท่องเที่ยวของเรานะครับถ้าเกิดใครอยากมาประเทศอังกฤษผมว่านี่คือโอกาสแล้วเว้ยขอวีซ่าไม่ยากซึ่งค่าวีซ่านะโดยประมาณ 5,000 บาทเอ้ยแต่มีข้อเสียนะผมไปทำมาวีซ่าเขาบอกว่าวีซ่ามันต้องรอประมาณ 1 เดือนเลยนะครับโหรอนานเลยเว้ยถ้าเกิดใครจะมาอังกฤษแล้วแผนไม่ดีเนี่ยต้องระวังนะครับดังนั้นขอวีซ่าแต่เนิ่นๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้สถานทูตเขาใช้เวลาในการพิจารณานานมากซึ่งปกติ 4-5 ปีแล้วที่ผมมาอังกฤษใช้เวลาแค่แบบอาทิตย์2อาทิตย์เขาได้วีซ่าแล้วส่งมาหาถึงที่บ้านเลยเว้ยแต่เดี๋ยวนี้นานเป็นเดือนเลยครับต้องระวังนะครับแล้วถ้าเกิดใครไม่อยากจะมานั่งเสียเวลากรอกเอกสารอะไรเงี้ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ1,000นะจ่ายเอเจนซี่แบบค่าทำวีซ่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดใครมีเวลานั่งทำเผลอกรอกวีซ่าไปอังกฤษผมว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นไม่เหมือนอเมริกา
มีสัมภาษณ์วีซ่าไหม
ไม่มีนะครับอังกฤษคือแค่ยื่นเอกสารแล้วก็รอทางสถานทูตพิจารณาว่าให้มาหรือไม่ให้มาแค่นั้นซึ่งดีมากนะถ้าเป็นอเมริกานี่เราต้องแบบเตรียมตัวไปสัมภาษณ์ไปคุยแล้วรอเขาพิจารณาแต่ว่าอังกฤษไม่ต้องเลยไม่ต้องสัมภาษณ์เลยสะดวกสบายมาก ไม่ใช้เงินสดเลยจริงดิเฮ้ยอันนี้บอกเลยว่าตอนมาอังกฤษรอบนี้ช่วงโควิดจบแล้วเนี่ย Amazing มากอังกฤษแทบไม่ใช้เงินสดเลยเว้ยแบบ 100% cashless คือแบบทุกคนไม่ว่าเราจะไปจ่ายตลาด หรือไปแบบเหมือนอารมณ์เหมือนไป grocery แบบไปเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรเงี้ยจ่ายบัตรเครดิตได้เลย ส่วนใหญ่ไม่แทบจะไม่มีขั้นต่ำ
ไปร้านอาหารเดินทางจ่าย Uber จ่ายร้านช้อปปิ้งอย่างเงี้ย
ใช้บัตรเครดิตเกือบ 100%ดังนั้นบอกเลยนะครับถ้าเกิดใครอยากมาอังกฤษนะ ไม่ต้องแลกตังเงินสดมาเยอะ ไม่ต้องแลกเลยก็ได้ คือผมมาแลกมาประมาณ 50,000 กว่าบาทด้วย เอาจริงๆมาตอนนี้ตังค์สดยังเหลือในตัว 40,000 กว่าบาทอะเหลือโคตรเยอะไม่ได้จำเป็นเลยเว้ย
ส่วนมากไม่รับเงินสดด้วยซ้ำ
ส่วนมากที่อังกฤษเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรามีเงินสดแล้วเราจะใช้ได้นะผมว่าหลายๆร้านนะทั้งร้านกาแฟทั้งร้านช้อปปิ้งเนี่ยเขาเขียนป้ายหน้าร้านเลยนะว่าร้านนี้ไม่รับเงินสดขนาดนั้นเลยนะเว้ยยิ่งโดยเฉพาะใน London นะคุณมีแค่บัตรเครดิตใบเดียวคุณอยู่ได้เว้ยเงินสดแม่งไม่ต้องมีแล้วการจ่ายบัตรเครดิตที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีเครื่องมาให้เรานะครับเขาจะโยนถือเครื่องมาแล้วให้เราเสียบบัตรเครดิตหรือให้เราเอาบัตรเครดิตแตะแตะแค่วิเดียวแม่งคิดเงินเสร็จเรียบร้อยโคตรไวระบบดีมากอันนี้ชื่นชมนะอันที่ชื่นชมแบบไวมากจริงๆไม่ต้องหยิบเงินสดไม่ต้องมานับเหรียญละใครมาอังกฤษจะรู้เลยว่า
เหรียญ1ปอนด์เหรียญ 50p เหรียญ 20p เหรียญ 1p แบบ
งงมากสับสนมากนรกแตกดังนั้นหนักด้วยต้องพกครับใช้บัตรเครดิตดีกว่าสรุปแล้วไปอังกฤษใช้เงินเท่าไหร่ถ้าเรามาอังกฤษ7วันอะค่าตั๋วโดยประมาณนะครับอย่างสกู๊ตเขาจัดโปรโมชั่นมาอังกฤษ round trip จากไทยมาอังกฤษจากอังกฤษกลับไทย 10,000 บาทสมมุติละกันอะถ้าเราได้ตั๋วถูก low cost จาก Scoot Airlines นะครับ 10,000 บาทอนาคตก็อาจจะมีจัดอีกก็ได้นะ ค่าเดินทาง 2,200 บาท เป็นบัตร Oyster Card ค่าวีซ่าโดยประมาณ 5,000 บาท ค่าอาหารผมตีว่าโดยประมาณวันหนึ่งประมาณ 20 ปอนด์แล้วกันทำอาหารบ้างกินข้างนอกบ้าง โดยรวม 7 วันก็ประมาณ 7,000 บาท สุดท้ายละค่าที่พักเว้ย ซึ่งผมว่าอันนี้น่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่แพงที่สุดแล้วเวลาเรามาอังกฤษ ตีไว้เลยนอนคืนหนึ่งประมาณคืนละ 3,000 บาท นอน 7 คืนก็ 21,000 ขอคูณเลยขอบวกลบคูณหารก่อน 45,200 บาท 7 วันมาอังกฤษใช้เงินประมาณ 45,000 บาท ถูกมากไม่แพงด้วยตราบใดที่ค่าตั๋วเครื่องบินไม่ได้แพงเกินนะผมว่าจริงๆเวลาเรามาอังกฤษเนี่ยเราหาตั๋วราคาถูกๆหน่อยก็ได้ไม่ต้องแบบโหเวอร์วังมากผมว่ามันมาถึงเหมือนกันขอแค่นั่งมาแล้วปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไรผมว่าสบายแล้วเรามา 45,000 จริงๆ 45,000 นี่อารมณ์เหมือนเราไปญี่ปุ่นไปเกาหลีเลยนะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะครับลองมาประเทศแนวตะวันตกแนวยุโรปอย่างเงี้ยมาดูตึก
มาดูอาคารมาดูสถาปัตยกรรมมาดูพิพิธภัณฑ์มาดูแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้มั้งมาดูเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้สมัยใหม่มันแบบเขาเรียกว่าดูบริดจ์เดอร์ตันปะหนังดังของที่นี่
อันเนี้ยมันคือค่ากินอยู่ที่ผมเคาะค่าใช้จ่ายอะเฉพาะใน London นะครับไหนๆใครมาอังกฤษแล้วแบบโอ๊ยฉันอยากไปออกฟอร์ดจังเลยหนูอยากไปเคมบริดจ์จังเลยหนูอยากไปบาธอะไรเงี้ยตีค่าเดินทางเพิ่มนะครับอันนี้ไม่ได้อยู่ใน budget ที่ผมตีราคาให้นะครับ 45,000 ก็คูณกันเองแล้วกันแต่ผมเชื่อว่า7วันโดยประมาณ 45,000 น่าจะเพียงพอสำหรับการมาประเทศอังกฤษตอนนี้ผมอยู่มาประมาณเกือบเดือนแล้วคุณลองคิดดูแล้วกันว่าเท่าไหร่ <laughs> น้ำตากูจะไหลทุกคนนั่งดูว่าถูกมากโห7วันนะเสียผมอยู่มาจะเดือนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายมันชักจะบานปลายนะครับเอาเป็นว่าทุกคนผมว่าผมไปก่อนดีกว่าแล้วเจอทุกคนที่ไทยนะครับสวัสดีครับ